สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุขคนสมองสุบอน สบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อที่เคารพและฮักแพงทุกทั่วโลกมาในยินดีรับชมสองของน้องพาโชคพี่น้อง พากันตักแกงพี่น้องเตรียมยอแขกแล้ว มาได้ตักเลยยุบเอาเลย จองบ่มี <laughs>
หอยตะแกรง เดียวนะ
เด้โต๊ะเขาเจ้าบ่ได้นั่งหยังน่ะ
เฮ้ย
มีมี
ไอ้น้อง
เอามาแน่โต๊ะน่ะ
สิ
โต๊ะเขาเจ้าบ่ได้นั่ง
ตำหุง
เออ
ให้ไปเลย
นี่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 แกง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 มาทางนี้
มึงจะเอาความมาหุงเลย
อันนั้นแม่ก้นนี่ เออเอาตูดมาทางโฮมมีก็ได้ท้องสิ
เอาความมาสิ
ยอแขกพี่น้องยอเขาแขก อย่ามาเซาอินเลยเนาะขี่แตกเลยเนาะ นี่ตักแกงพี่น้อง
ไปแม่
แขกก็บ่ได้ไปเลย
ใส่เนี่ยในโต๊ะ เอาอยู่ใน
กำลังเนี่ยพอกำลังมาซันเพนเนาะ ตายใส่วันสินดับพี่น้องเอ้ย ก็เลยได้เอาลงไว้ อันนี้ลูกสาว มันก็โซ่ไปได้หึงดอกพี่น้อง นั่งหนึ่งเขาอยู่ทางไหนเนาะ ทางไหนย่อเขาแขกแล้ว แดดแดดมัน แขกคนกับโบราณพี่น้อง มีงานในและคนหน่อยอะไรพี่น้อง คนบ่ค่อยหลาย
เออก็ยังว่ายังอยู่หลังคานะต่อ เมียคนมี
ก็อิงจะศรัทธาเนาะเพราะว่า
ไม่หนักแท้นะมันมืดแล้วยังต่อ
ผู้คนบ่หลายคืองานอื่น แต่ละงานคนหลายหลาย มีคนบ่หลาย เพราะว่าเนื่องจากว่าเพิ่นตายมื้อนี้เอาลงมื้อนี้เนาะว่าแหละกะ ตายมื้อนี้เอาลงมื้อนี้มันก็เลย บ่ทันเนาะ ผู้คนก็บางคนก็บ่ฮู้เนาะ บางคนก็ บางคนฮู้บางคนก็บ่ฮู้หั้นนะก็เลย ผู้มาผู้บ่ได้มาเนาะ คนก็เลยบ่หลาย รถศพเพิ่นกำลังมาแล้ว รถแก่ศพ จะไปเมื่อหน้าเนาะเมื่อหน้าเพิ่นก็ไกลไกลพุ ติดอันห้องไผ่บ่อนมันแม่ตาเคยไปหาเห็ดพุ อ้ายผู้เฮ็ดต้น นำเพิ่น ลูกกับเมียให้ย่อยๆพี่น้อง เนื่องจากว่าพ่อเฮือนแม่ซ่านเนาะ อันบ่ได้อัน บ่ได้ขวางคืนหั้นนะพี่น้องเอ้ย ตายมื้อนี้เอาลงมื้อนี้ เพราะว่ามันเป็น วันศีลดับพี่น้องเป็นมื้อดับ เพราะว่า เขาเจ้าได้เอาเข้าเฮือนเนาะคันแม่นว่าเอาไว้อยู่นอกบ้าน เอาไว้อยู่เดินนะนะแบบบ่เอาเข้าเฮือนนะก็ได้เนาะแต่ว่าอันนี้เขาเจ้าเพิ่นเอาเข้าเฮือนแล้วบ่ฮู้หั้นนะ ก็เลย เพิ่นได้ให้เอาลงมานี่ มาแต่โรงพยาบาลพู้นแหละเพิ่น เขาเจ้าเอาไปโรงหมอ โรงหมอเพิ่นส่งคืนมาพอดีเอาเข้าเฮือนแล้วก็พอดีเพิ่นเสีย ก็เลยบ่ได้เอาขวามมื้อก็เลยเอาลงมานี่เลย แขกคนก็บ่หลายพี่น้องเพราะว่าไผก็บ่ฮู้ส่วนหลายก็เนาะ โอ้ แดดแดดแดด แดดแท้แดดว่า พากันยอข้าวแขกพี่น้อง แต่จะมีห่มมะขาม บ่มีห่มมะขามนะเวน อันกระแดดไหลเลยพี่น้อง ยับไปเรื่อยๆเลย แดดแห้งๆ พากันยับเขา พากันยับเขาอันส้นห่มมะขามเลย แดด โอ้ แดดแบบนี้ตากมันได้เรื่อง แดดแท้แดดว่าไปนะ ตากมันคักอยู่ดอก แขกคนก็นับกับคู่ซะวะ อ่ะ มันบ่หลายซะ ถวายพระเขาเพล ถวายพระเขาเพลให้พระเพิ่นแหละพี่น้อง ทางนอกก็ย่อเขากันเลย พร้อมถวายพระเพลแล้วก็ย่อเขาเลยทางนั้นค่ะ เพราะว่าเนื่องจากว่าแขกบ่หลายพี่น้อง แนวกินเฮาผัดหลาย ก็เลยซ้ำสิเหลือนะ ซ้ำสิเหลือ ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้แม่ตาก็สิไปกินข้าวคือกันพี่น้อง คลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้อง สบายดีสุขุสุขคนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดเบิ่งกดชมให้จบคลิปหน่อยเด้อพี่น้อง ช่วยเชียร์ช่วยดันหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีสุขุสุขคน